คุณกำลังจะได้พบกับสมาร์ทโฟนที่อาจเปลี่ยนแปลงกฎเกมของตลาดมือถือ แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจพลาด ข้อมูลลับของ OPPO Find X เก้า S หลุดออกมาแล้ว และมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด OPPO กำลังเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ในชื่อ OPPO Find X เก้า S ในช่วงเดือนมีนาคมหรือเมษายน สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศจีน แต่ก่อนที่มันจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแหล่งข่าวชั้นนำ Digital Chat Station ดี ซี เอส ได้เปิดเผยรายละเอียดสเปคที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก สเปคที่หลุดออกมา หน้าจอ Find X เก้า S จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED LTPS แบบแบนขนาด หกจุดสาม นิ้วที่มีมุมจอโค้งมนขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้การใช้งานรู้สึกสบายและน่าดึงดูดมากขึ้น หน้าจอนี้ยังรองรับความละเอียดระดับ หนึ่ง ห้า เค ที่จะทำให้ภาพที่แสดงออกมามีความละเอียดและชัดเจนอย่างน่าทึ่งน่าสนใจอีกอย่างคือขอบจอทั้ง สี่ ด้านที่บาง และมีขนาดเท่ากันทำให้อุปกรณ์ดูทันสมัยและเรียบหรู กล้อง ชุดกล้องหลังของ Find X เก้า S คาดว่าจะเป็นจุดเด่นที่น่าตื่นเต้นประกอบด้วยกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้า ซีรีส์กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้อง Periscope Telephoto ห้าสิบ เอ็ม พี ที่ใช้เลนส์ระดับกลางชุดกล้องนี้คาดว่าจะสามารถถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอได้อย่างชัดเจนและมีรายละเอียดสูง ชิปเซ็ต ด้านขุมพลัง Find X เก้า S จะถูกขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ Plus ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตชิปเซ็ตนี้คาดว่าจะนำเสนอประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมและประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่น แบตเตอรี่และฟีเจอร์อื่น ๆ ข้อมูลที่หลุดออกมาบ่งชี้ว่า Find X เก้า S อาจมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง เจ็ดพัน mAh ซึ่งจะช่วยให้อุปกรณ์สามารถใช้งานได้นานกว่านอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเครื่องต้นแบบของ Find X เก้า S มาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกและรองรับการชาร์จไร้สาย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่พบได้บ่อยในสมาร์ทโฟนระดับเรือธง แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ OPPO ยังกำลังพัฒนามือถือในซีรีส์ เอ็กซ์ เก้า อีก สอง รุ่นได้แก่ Find X เก้า S และ Find X เก้า Ultra Find X เก้า S คาดว่าจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ Find X เก้า ที่เพิ่งเปิดตัวในจีนไปในขณะที่ Find X เก้า Ultra คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า มาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว และมีกล้อง Periscope Telephoto ถึง สอง ตัว คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่า OPPO Find X เก้า S จะสามารถแข่งขันกับสมาร์ทโฟนเรือธงจากแบรนด์อื่น ๆ ได้หรือไม่ ฟีเจอร์ใดที่คุณต้องการให้ OPPO เพิ่มเติมเข้าไปใน Find X เก้า S แสดงความคิดเห็นของคุณลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย อย่างไรก็ตาม OPPO อาจจะไม่ออกมาพูดถึง Find X เก้า S Find X เก้า S และ Find X เก้า Ultra ในเร็วๆนี้ เนื่องจากแบรนด์กำลังเตรียมตัวสำหรับงานเปิดตัว Find X เก้า และ เอ็กซ์ เก้า Pro ในตลาดโลก Global Launch ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ที่มา playfuldroid https colon slash slash playfuldroid com slash oppo ขีด find ขีด x เก้า s ขีด display ขีด size ขีด camera ขีด details ขีด chipset ขีด leak ขีด before ขีด launch slash.